สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะก็เป็นรู้สึกว่าจะเป็นอีเวนต์จี้นะครับ จี้เลหลังเนาะ ก็ดูจากประกาศก่อนแล้วกันนะครับผม เอ่อ เป็นหมีเจ้าของอาคารนะครับ น่าจะเท่าเดิมไหมอ่ะ skill นะครับผม อืม แล้วก็ ส่วนใหญ่ก็อ๋อมีรวม fix ด้วยนะครับ แล้วก็มีประกาศอีเวนต์ประจำสัปดาห์ ก็มีโกยเพชรนะ อืม <coughs> มีกล่องอัญมณีนะครับผม ฮาโลวีน บาโทลี่ ฮาโลวีน บาโทลี่ อ้าวเหรอ ได้จากไหนวะเนี่ย ฮาโลวีน บาโทลี่เนี่ย นะ กล่องสุ่มหรือเปล่านะครับ อืม แล้วก็โปรโมชั่นพิเศษ ผมไม่แน่ใจว่าไอ้ประกาศที่เขาจะกลับ เอ่อ จะแก้ไขไอ้จี้ตัวนั้นนะครับผม จี้ดับเบิลวิงของเราเนี่ยฮะ ตัวนี้นะครับ เขาจะปรับให้เป็น skill แบบว่า เออ เมื่อแบบเริ่ม turn นะครับผม ที่มันไม่ใช่อยู่ดีมันหมดไปเฉยนะ เดี๋ยวเราจะไปลอง test กันด้วยนะครับ สำหรับท้ายเกมเนาะ เออ ท้ายคลิปนะ การตามหานะครับผมมีเจ้าของนะฮะ โอ้โห ก็ไอ้พวก A นี่ก็น่าจะหาง่ายแล้วมั้ง A บวกเนาะ พวกหมวกนะครับผม โห บัตรเชิญปาร์ตี้อมอเรา บัตรเชิญ เฮ้ย เดี๋ยวไปดู ไปดูไอ้นี่ก่อนนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเปอร์เซ็นต์มันเท่าไหร่นะ บัตรเชิญ <coughs> อ๋อ มี monster สีส้มนะครับผม นะ ก็ เดี๋ยวนะ บัตรเชิญปาร์ตี้อมอ แล้วก็ค่าผ่านทาง เรียกสุ่มหนึ่ง คือบัตรเชิญปาร์ตี้เฉยๆนะครับ ไม่ใช่อมอนะครับทุกคน ไม่ใช่เจ้าตัวนี้นะ ตัวนี้น่าจะห้าสิบแล้วก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์นะ เนี่ยห้าสิบห้านะครับผม แล้วก็ได้เงินด้วยนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Marble นะครับ เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นก็ไม่น่าหานะ สำหรับผม ผมมองดูไม่น่าหานะ เออว่ะ ไม่น่าหาว่ะ ไอตัวนี้ก็เป็นหมวก หมวกฟาโร ซึ่งหมวกเทพเจ้าลามันทอยต่อ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อีเวนต์นี้ก็ส่วนส่วนตัวนะ ก็ไม่น่าหานะครับ อืม ซึ่งมันก็เก่ามากแล้ว สุดทุกวันนี้ก็ใส่แค่หมวกแบบก่อเหล็กหรือว่าหมวกสงกรานต์เท่านั้นเองนะ หมวกไอ้เทพเจ้าลานี่ไม่น่าจะ ไม่น่าจะได้ใช้นะครับ เออว่ะ เดี๋ยวนะเนี่ยหมวกเทพเจ้าลาผมมีอยู่นะ แต่รู้สึกแบบ นี่ฮะ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะเนี่ยทอยต่อตั้งสี่สิบแปดโอ้โห ดูแล้วก็ไม่น่าหาจริงๆนะครับผมก็ต้องเก็บเพชรไว้ไหมอ่ะเก็บเพชรไว้กับอีเวนท์ที่มันแบบ แล้วก็หลุม หลุมมุดในแถวนี่สำหรับผมผมคงคงไม่เอาฮะเพราะว่าถ้าจะใช้ผมก็คงจะใช้เจ้าหลุมมันเก่าเนี่ยครับ ซึ่งเป็นเป็นออฟ ออฟกันไก่นะครับผมกันไก่นะฮะอืมก็คงไม่ใช้นะครับ ดูแล้ว โอ้โหอีเวนต์ไม่น่าสนใจเลยครับผม เนาะแล้วก็เอ่ออย่าลืมนะครับผมเที่ยวรอบโลกก็กลับมาแล้วนะครับผมไปบินมาแล้วนะ เออบินมาแล้ว ตอนนั้นยังไม่อัปเดตอะไรเลยนะครับผมเพิ่งจะมีเวลามาเข้านะครับ แล้วก็มีอะไรอีกฮะ ประกาศอะไรก็ ปราสาทนักรบ เออมีอีเวนต์การเล่นนะ ก็ชนะนะครับผมนะฮะลายทัวริซึมนะครับผม ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะฮะดูแล้ว ไม่ ไม่น่าสนใจครับผมอีเวนต์ขอผ่านแล้วกันนะครับผมเพราะว่า โอ้ไม่น่าสนใจครับผมแปนสปริงก็ เท่าเดิมไหมอ่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคน ขอดูอีกรอบดิ แปนสปริงชั้น แปดเปอร์เซ็นต์ โอ้เท่าเดิมครับผม ก็ ไม่ได้น่าหานะครับอืมใครอยากหาก็หาได้นะใครขาดอะไรก็ ไปตามหาเอาแล้วกันนะครับส่วนผมก็คงไม่ทำนะเก็บเพชรไว้รอ เพราะว่ามันจะจะสิ้นเดือนแล้วฮะแล้วก็จะมีการ์ดต้นเดือนเนี่ยไม่รู้ว่าการ์ดโหดๆมาเดี๋ยวจะไม่ปิดกับเขานะครับยิ่งปิดอีเวนต์ยากกว่าชาวบ้านเขาอยู่ แต่ว่าตอนนี้วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปลองเล่นตัวนี้ดู นะฮะ นี่ Jetpack Double Wing เราเนี่ยครับผม เดี๋ยวดูนะฮะว่าสรุปคือมันจะยังไงนะฮะ ไป ขอเป็น อ้าว อัพดาวก็ได้ครับผมอัพดาวแล้วกันนะฮะ อืมอัพดาวแล้วกันนะครับผมไป ก็ไปลอง test ดูนะครับผมว่าเฮ้ยมันจะจะกันยังไงครับ เจอเป็นมูฮุนนะครับ อ่ามูฮุนสายวิทย์ครับผม ไม่สนใจนะครับผมไปนะครับ วาร์ปครับผม เราก็ยังไงดีวะเนี่ย อันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเบิ้ลสี่ครับผม อ่า เอาเบิ้ลออก ปึ๊บ ก็เดี๋ยวลองเบิ้ลอีกทีนะฮะ คือเบื้องต้นนะ skill มันยังไม่ออกนะ skill ไอ้ตัวนั้นนะเห็นไหม เอาชิบหาย เอา เฮ้ยมีออกคุกป่ะวะ ออกคุกแปดห้านะครับทุกคน ไม่ออกนะ เออไม่ออกว่ะ คือ skill เนี้ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราไม่ได้ใช้เลยนะเนี่ย แต่ตอนนี้มันยังไม่ออกเลยนะ เมื่อเริ่มต้น turn นะ น่าจะแก้แล้วหรือเปล่านะฮะ เออ skill ผมยังไม่ติดนะ อืม จะสู้เจ้ามูฮุนได้หรือเปล่าวะเนี่ยโอ้จัดเซตก็ไม่ได้ สนใจด้วยนะครับผม อุ้ยยะ อ่ะตัดก่อนกันเลยครับผม แล้วเราเดี๋ยวเราวิ่งไปยกเขาเลยฮะ ฟืบ อ่าขอยกเขาไว้ก่อนนะฮะ อันตรายนะครับ แบบนี้ต้องขยันนิดนึง อืม โอเค นี่ skill ออกครับผม เบิ้ลสิบดูครับผม โอเค เฮ้ย จะกดเบิ้ลสี่ โอ้โห โอ้โห หาเอ้ย ไม่เป็นไรนะ <laughs> จะกดคู่ขี้นะครับทุกคน แตะไปเฉยเลย <laughs> ฮะ อ่า รอบนี้เขาเตรียมตัวเบิ้ลได้แล้วนะ เพราะหมวกเขาจะกลับมาปกตินะครับทุกคน เราเบิ้ลสองก่อนครับ ติดไหม โอ้โห ไม่ติดว่ะ ไม่มีหมวกสงกรานต์นะครับ เรา เรายกก่อนนะฮะ เรายกก่อนครับผม ยกให้เขาเสียไอ้นี่ก่อนนะ ใจเย็นนิดนึงนะครับ ถ้า ถ้าคิดจะเล่นแมปนี้นะครับ ใจร้อนไม่ได้ครับผม <laughs> วาร์ปไหมเพื่อน โอ้ มันยังไม่วาร์ปอ่ะ เดี๋ยวติดหมวกสงกรานต์เขาไงฮะ เอาเราให้โอกาสอีกทีนึงนะฮะ เราจะเบิ้ลแล้วก็ไปในแถวไหม เอ้ย ไปทุกที่ไหม นั่นเลยครับผม ไปครับผม นี่ไงติดฟองไปครับ <coughs> เฮ้ย เขายังทอยเบิ้ลได้ว่ะ อือหือ อ่า แต่ว่าก็ลำบากอยู่นะ นะฮะ เราก็ทอยจบได้นะครับ ทอยเป็นเบิ้ล เฮ้ย เราแต่เราก็กดคุกกี้มันเพิ่มหนึ่งเปอร์เอ้ย เพิ่มหกสิบสามครับผม เออ เขาไม่ได้ลองจี้เลยว่ะ คืออะไรวะ เออว่ะ ไม่ได้ลองจี้นะ แต่ว่ามัน skill เราก็เห็นนะ ไม่ได้ออกไปหมด ต้องเริ่ม turn ที่หนึ่ง turn ที่สองหมดไปเหมือนตอนแรกนะ หรือว่ายังไงวะ ขอ ขออีกเกมได้ไหมทุกคน เวลาเท่าไหร่วะน่ะ ได้อยู่ได้อยู่แป๊บนึงนะ อยากรู้นะครับผม เออ มัน มันปรับแล้วหรือยังนะฮะ อ่า เจอลีลิทครับผม มาเฟียตองเจ็ดนะครับ สิบสองไปก่อนครับ อืม เบิ้ลสองครับ ออกห้าครับผม อืม เขามีอะไรอ่ะ อ๋อ ยกเว้นค่าผ่านทางนะครับผม แล้วก็สร้าง แลนด์มาร์กนะ คือ map นี้พอเวลายกนะ ที่เขาเขาชอบเล่นกันนะ เพราะว่ามันยกแล้วก็จะเบิ้ลได้แลนด์มาร์กเนี่ย เห็นไหม อืม นะครับ ส่วนใหญ่จะใส่ ใส่มาเล่น map นี้กันนะ เวลาโดนยกก็ยังได้แลนด์มาร์กอยู่ อืม นะ เราใจเย็นนิดนึงนะฮะ ได้แลนด์มาร์กก็ถ้าเขาเบิ้ลนะ เขาจะได้แลนด์มาร์กนะฮะ แต่ว่าเขาไม่น่า เนี่ย skill เราออกนะ เอ้ยยะ ไม่ได้ทุกคน เราเบิ้ลสองได้ไหม เบิ้ลสี่ได้ไหม ยกก่อน ยกก่อนนะครับ เล่นแบบนี้ต้องใจเย็นนิดนึง เฮ้ย เกินไปไหมอ่ะ โอ้โห แม่เจ้า โอเค ดีจะไม่ออกด้วยนะ จะมาเชิดเหรอ เชิดเราไปไหนครับผม เชิดใส่หลุมดำนะฮะ เนี่ยเราก็ดันไปเอา เอ่อ เขาเรียกว่า <laughs> ตามไม่เคลื่อนย้ายออกนะครับผม <laughs> โดนเชิดนะครับผม เชิดใส่หลุมดำนะครับ เออ นะฮะ เดี๋ยวตามไม่เคลื่อนย้ายออก ปื้อ โอ้โห ขโมยด้วยว่ะ อ่า โห สองร้อยกว่านะครับผม แต่ว่าเรามีเขาเรียกว่า Jetpack Counter อยู่นะครับ แต่เขาก็จะเกินไปไหมฮะ อืม อุ้ย โอ้โห ไม่ออกว่ะ ชิบหาย ไม่ออกว่ะ อืม ไม่เป็นไรครับผม อ่ะ เบิ้ลสิบสองไปครับผม แล้ว skill ไอ้นั่นเราก็ไม่ ไม่ออกด้วยนะ <laughs> โอ้ย หาเอ้ย ทอยเจ็ดได้ไหมครับทุกคน อ่ะ ยกไป <coughs> จริงๆเขาทอยลงเลนมาเขาก็เชิดเราได้เหมือนเดิมนะ นะ เราไม่มีกันตายนะครับทุกคน <laughs> อะไรอ่ะ จี้อะไร ไม่น่าสนใจเลยว่ะทุกคน โอ้โห เมืองของเราเองนะครับ โดนทำลายทิ้งซะงั้นกู <laughs> นะ ยังสู้อยู่ ยังสู้อยู่เพื่อน นี่ก่อน นี่ก่อน ยกเขาไว้ก่อน ยกเขาไว้ก่อน คือไอ้หลุมดำไททันเนี่ย ผมจะบอกให้นะ ผมเคยเหยียบเมืองตัวเองในประมาณ สามสี่ ครั้ง ไม่ ไม่ติดเลยนะ ผมจะบอกให้ เบิ้ลสี่ก่อนนะครับผม เบิ้ลสองครับ ออกสี่ฮะ ไม่เป็นไรนะฮะ แต่เราโดนเชิดอีกครั้งเดียวนี่คือตายห่านะ <laughs> ดีนะเขาทอยยังทอยไม่ได้นะครับ โอ้ย สิบสองไหมก่อนนะฮะ โอ้ได้เก้าก็ยังดี ไปไปยกครับยก เขาไม่ยกในเต๋าเขาจะแม่นนะฮะ เต๋าเขาจะแม่น คนนี้ไม่มีเขาเรียกว่า นะฮะ เต๋าเขาจะไม่แม่นครับผม ถ้ายก เบิ้ลสี่ก่อน เอ้า งานเข้าอ่ะทุกคน คอยไม่เบิ้ลว่ะ เอาเบิ้ลสองได้เนี่ย เพราะหมวกเขาจะกลับมาแล้วครับผม แต่ออกหกครับผม เดี๋ยวเรายกใหม่ยกใหม่ ป่วนประสาทนิดนึงฮะ เฮ้ย แต่ว่าเราไปเลยครับผม สิบ สิบสองครับ <coughs> นี่ฮะ เดี๋ยวเราไปจบเลยครับ คอยสี่ คอยสี่จบไปเลย สองสี่ครับผมจบ นี่ฮะ นี่ เราไม่ซื้อครับผม ไป ก็เหนื่อยนิดนึงฮะ เจอลีดิตนะครับ แล้วก็ไม่ได้ใส่นี่มา แต่ว่าก็ไม่รู้นะ ว่ามันปรับยังไงนะครับ ผมก็ไม่รู้อ่ะ เออ เป็นว่า ก็ลองดูแล้วกันนะครับผม ส่วนจี้ผมก็คงจะ ขอผ่าน <coughs> เก็บเพชรไว้ดีกว่านะครับ เนาะ โอเค ฝากกดติดตามช่องยาจกซูด้วย อุ๊ยยะ มีมาหลอกขายกูอีก ไอ้ห่า หรือว่ายังไงนะฮะ จริงๆจะลองสุ่มให้ดูก็ได้นะครับผม สักนิดสักหน่อยอะ อ่า สักพันแล้วกันนะครับผม ว่าได้อะไรนะฮะ ดูดินะครับ อืม ไม่มีนะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว โอ้พอเหอะสองร้อยรู้เรื่องแล้วมั้งทุกคน โอ้ ไม่เอาแล้วล่ะทุกคนนะ ผมขอผ่านแล้วกันนะครับทุกคน ไปแล้วครับผม ขอบคุณครับ